สวัสดีค่ะมาซื้อดิน งั้นหนูเอาสองกระสอบ สองกระสอบไว้ดาว รองข้างหน้า สอบละ สองกระสอบสี่สิบห้าสอบเก้าสิบ เก้าสิบบาท
แบบเนี้ยได้เยอะกว่า
จ้ะ
ได้เยอะกว่า
ซื้ออาหารแมวหนึ่งถุง นี่ กระถางกระถางนี่สามใบร้อย เนี่ย ไอเนี้ยเขาขายสามใบร้อย แล้วก็หิน ดินสองถุง อันนี้มาซื้อ ร้าน ขายดินขายต้นไม้ ขายกระถางขายทุกอย่างอยู่ในซอยแถวบ้าน ไข่ ส่วนมากก็มาซื้อที่นี่ อุปกรณ์ทุกอย่าง ขาย เกี่ยวกับต้นไม้ อยู่ในซอยบ้านไม่ไกลค่ะ ประมาณกิโลหนึ่ง มีต้นไม้ขายด้วยมีดิน
เท่าไหร่เท่าไหร่
ดิน
ดินเท่าไหร่
ดินเก้าสิบ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
จ้าอันนี้ห้าสิบห้า บวกอาหารแมวห้าสิบห้า อันนี้ร้อยสามห้า เอาไปไหวไหมเนี่ยไหว แล้ว ดินสองถุงเก้าสิบ อ๋อมันไปออฟมันเปิดตรงไหน ดินสองถุงเก้าสิบ บวกร้อยสามห้าหนึ่งสามห้า บวก ห้าห้ากับห้าห้าเป็นร้อยสิบ หนึ่งร้อย ร้อย อืม เกิน นะ เก้าสิบ บวกร้อยสามห้าหนึ่งสามห้า บวก ร้อยสิบ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เท่ากับสามร้อยสามสิบห้าบาท เดี๋ยวเราจะแว้นกันแล้ว ไหนอะ จะแว้นกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาถึงแล้ว เราก็จะทำการ เปลี่ยนกระถางกัน ล้มระเนระนาด ต้องเปลี่ยนดินกันเลยทีเดียวครับท่าน ฉันสวยๆซื้อกระถางมาใหม่ ดิน ในท้ายรถ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ